สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านก็กลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมอยู่ที่งานเปิดตัว Royal Enfield Meteor ครับเขาเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆครั้งแรกในโลกที่อินเดียเมื่อไม่นานมานี้และในวันนี้ครับก็ได้ถูกเปิดตัวจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Street Cruiser พิกัดเริ่มต้นของทางแบรนด์ RE ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการลบภาพลักษณ์จาก pure classic มาแฝงในสไตล์ modern เนี่ยครับจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แล้วเปิดตัวที่ราคาเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ก็เปิดผ้าคลุมออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ Royal Enfield Meteor 350 นับได้ว่าเป็นรถพิกัดเริ่มต้นของทาง Royal Enfield Thailand เลยก็ว่าได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ รถรุ่นเริ่มต้นก็คือตัว Himalayan ที่มีพิกัดอยู่ที่ 400 cc นะครับ โดยตัว Meteor จะประกาศราคาออกมาด้วยกันทั้งหมด 3 ราคา ประกอบไปด้วย 3 รุ่น ตัวนี้นะครับก็คือรุ่นเริ่มต้นชื่อว่า Fireball ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวถังน้ำมันครับมากับโลโก้ Royal Enfield นะครับที่ดู พื้นๆเรียบๆแล้วก็พวกรายละเอียดอื่นๆนะครับก็จะตกแต่งไปด้วยโทนสีดำอย่างเช่นคอท่อนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ ตัวแฮนด์บาร์ มือจับหลังต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเรียบๆพื้นๆเลย ราคาเริ่มต้นเขาจะอยู่ที่ 150,000 บาทครับสำหรับรุ่น Fireball นี้ ต่อมาผมขอพาดูรายละเอียดหลักๆของตัว Meteor 350 คันนี้กันครับ คือต้องบอกว่าตัว Royal Enfield เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถแบบสไตล์ pure classic แต่คันนี้เนี่ยเขาแฝงความ modern เข้ามาครับ อย่างเช่นโคมไฟหน้าทรงกลมครับ แม้ว่าตรงกลางนะครับจะเป็นหลอดฮาโลเจน แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยครับมันจะมี ring LED ล้อมรอบอยู่นะครับ นอกจากนี้ ในส่วนของตัว ชุดไฟท้ายทรงกลมก็เป็น LED เช่นเดียวกัน แต่ส่วนตัวไฟเลี้ยวครับทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยก็จะเป็นไฟหลอดปกติทรงกลม ซึ่งก็รับกันกับทั้งในส่วนของตัวไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้า ถัดมาอีกจุดหนึ่ง ที่ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆ ก็คือตัวมาตรวัดเขาครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นทรงถ้วยกลม เป็นอนาล็อกนะครับ บอกความเร็ว ปนกับตัวจอ LCD ดิจิตอลตรงกลาง ซึ่งทาง Royal Enfield เขาเคลมไว้ว่า ตัวจอนี้จะสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันชื่อ Royal Enfield Tripper และจะสามารถแสดงผลนะครับผ่าน Google Map สามารถบอกแบบ turn by turn เลย ซึ่งอันเนี้ยถือว่าดีมากๆครับสำหรับนักเดินทางครับ ไม่เพียงเท่านั้น ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้นี่มีช่องจ่ายไฟ เนี่ยครับ USB มาให้ด้วยนะครับ ถือว่าทันยุคทันสมัยครับสำหรับเวลาที่เราต้องการเดินทางถูกไหมครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเราอยากจะดูแบบ turn by turn อะไรต่างๆ แน่นอนต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ดังนั้นมันกินแบตเขาก็เลยให้ตัวช่องจ่ายไฟแบบ USB มาพร้อมเลยนะครับ ซึ่งซ่อน อยู่ตรงเนี่ยครับ บริเวณแถวด้านล่างของก้านคลัตช์ ต่อมาเลยก็คือตัวชุดสวิตช์นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับสวิตช์แบบบิดนะครับ ทรงกลม อันนี้คือในส่วนของตัวชุดไฟ อันนี้ก็ใช้กดดูรายละเอียด ตรงหน้าจอ ฝั่งขวาครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ run off ก็เนี่ยฮะใช้บิดหมุนเอาเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ มีตัวไฟ hazard มาให้ด้วยครับ ต่อกันที่ชุดถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันที่ดูแล้วค่อนข้างเพรียวขนาดเล็กความจุอยู่ที่ 15 ลิตร โอเค ต่อมาเลยผมจะขอพูดถึงในส่วนของ หัวใจสำคัญนั่นก็คือเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ลูกใหม่เลย ความจุจริงอยู่ที่ 349 ซีซีเขาเคลมแรงม้าอยู่ที่ 20.2 แรงม้ากับแรงบิด 27 นิวตันเมตรครับ คือตรงนี้เนี่ย Royal Enfield เขาเคลมไว้เลยว่าเรื่องของ vibration ดีมากๆ ให้ลืมตัวพวกตระกูล 500 อย่างพวกคลาสสิกหรือ Bullet ไปได้เลย พวกนั้นคือสั่นสะท้านมากนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างราบเรียบแล้วก็smooth พอสมควรเลย โดยส่งกำลังผ่านตัวเกียร์นะครับ แบบ 5 speed ซึ่งมันจะขี่ดีไหมแค่ไหนนะครับ น่าจะประมาณเดือนหน้าเดี๋ยวทางทีมงาน MotoRival เราน่าจะได้ทดสอบกันแน่นอนเองก็รอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ถัดมาผมขอพูดถึงในส่วนของตัวชุดระบบกันสะเทือนตัวนี้ก็จะเป็นโช้คอัพแบบ ตะเกียบคู่ปกตินะครับ เป็นหัวตั้ง ส่วนเบรกหน้า จานก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรเหมือนกันอยู่ที่ 300มิลลิเมตรนะครับ diameter เขาแล้วก็ตัวปั๊มคาลิปเปอร์เป็นแบบ 2 pot ตัวชุดล้อครับเป็นล้ออัลลอย ยางให้มาเป็นยางแบบ tubeless นะครับ ด้านหน้าขอบจะเป็น 19 นิ้ว ด้านหลังจะเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ ปั๊มเบรกหลังก็จะเป็น ตัว 1 pot นะครับ ขนาดใหญ่ ส่วนโช้คนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโช้คคู่ ซึ่งสามารถปรับ preload ได้ทั้งหมด 6 ระดับครับ เนี่ยครับ โดยการขันปรับตรงเนี่ยฮะทางด้านล่าง แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าตัวเนี้ยเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นชื่อ Fireball นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะยังไม่มีรายละเอียดพวก ของแต่งอะไรมาให้มากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะขอพาไปชมกับตัวรุ่นกลางกันต่อเลยครับ เอาละครับคันนี้ก็คือรุ่นกลางครับชื่อรุ่นว่า Stella นะฮะก็จะมีรายละเอียดตกแต่งที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างเนี่ยครับพวก สีโครเมียมต่างๆทั้งในส่วนของเนี่ยชุดคอท่อไปจนถึงท่อนปลายนะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้น Fireball มันจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแฮนด์ ก็เป็นแฮนด์โครเมียมเช่นเดียวกัน จุดต่อมาเลยก็คือ ตัวถังน้ำมันครับผม โลโก้ของเขาครับ รุ่นเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นเรียบๆใช่ไหมฮะอันนี้เขาจะให้โลโก้ Royal Enfield แบบพรีเมียมเข้ามาด้วย นอกจากนี้เลยก็คือในส่วนของตัว นี่ครับ เบาะนั่งเขามีการติดตั้งตัวพนักพิงหลังสำหรับผู้ซ้อนเพิ่มมาให้ด้วยครับจะได้นั่งได้สบายแล้วก็ไม่ต้องกลัวตกด้วย ตัวรุ่นกลาง Stella นี้นะครับจะแพงขึ้นมาจากตัว Fireball อีกเล็กน้อยคือเพิ่มขึ้นอีก 5,000 บาทครับอยู่ที่ 155,000 บาทแล้วก็จะมีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด3สีก็คือตัวนี้เลยที่เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็จะมีสีแดง Stella กับสีน้ำเงิน Stella อีก2สีแต่ว่าในงานวันนี้ไม่ได้นำมาโชว์ให้ดูนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่รุ่นท็อปคันนี้ครับชื่อรุ่นว่า Super Nova นะครับก็จะมีรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นกลางอีกนะครับอันดับแรกเลยก็คือตัว ชุดล้ออลลอยครับเขาจะมีการกัดลายนะครับให้เห็นเนี่ยครับเป็นสีเงินอลูมิเนียมเพิ่มเติมเข้ามานะครับอันนี้จุดแรก จุดต่อมามีการติดตั้งชุด windshield หน้ามาให้ด้วย ถัดมาอีกก็คือในส่วนของตัวถังน้ำมันครับเขาจะมาด้วยกัน2โทนสีซึ่งจะเป็นสีแบบ two-tone ทั้งสิ้นนะครับคือตัวนี้จะใช้ชื่อว่าสีฟ้าซูเปอร์โนวานะครับ เนี่ยครับจะมีการตัด two-tone คือสีดำ ทางด้านล่างกับอีกสีหนึ่ง จะเป็นสีน้ำตาลซูเปอร์โนวาก็คือจะเป็น two-tone เช่นเดียวกันแต่ว่าจะไม่ได้นำมาโชว์ตัวในวันนี้ แล้วก็จุดสุดท้ายครับก็คือ ตัวเบาะครับ2รุ่นเริ่มต้นที่ผมพูดไปก่อนหน้ามันจะเป็นเบาะสีดำแต่ตัวนี้เขาจะให้มาเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับโดยยังคงมีพนักพิงหลังเช่นเดียวกับรุ่น Stella ครับ แล้วก็ราคาของเขาครับก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงจะอยู่ที่ 159,500 บาทครับผม โอเคครับตัวนี้ Meteor 350 นะครับผมจะขอลองนั่งให้ดูในส่วนของสรีระครับอย่างผมเองผมสูงอยู่ที่175 เซนนะครับคือทาง Royal Enfield เขาไม่ได้เคลมว่าความสูงเบาะถึงพื้นอยู่ที่เท่าไหร่แต่จากที่ผมประมาณดูมันน่าจะอยู่สัก780 มิลราวๆนี้นะครับเพราะว่าช่วงเข่าผมเนี่ยยังสามารถหย่อนได้สบายๆนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวของเขาอยู่ที่191 กิโลกรัมก็ต้องถือว่าเทียบกับรถในคลาสนี้นะครับที่เป็นสไตล์แบบ ตัว Cruiser เรียกว่าเป็น Cruiser แล้วกันพิกัดประมาณนี้ก็ต้องถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ จะขี่ดีแค่ไหนยังไง เดี๋ยวเราน่าจะได้ลองทดสอบกันประมาณช่วงเดือนหน้า แล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกันอีกทีนึงครับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วครับ กับการพาชม Royal Enfield Meteor 350 ใหม่นะครับ ที่ต้องเรียกว่าเปิดตัวในประเทศไทยแบบ Public ครับ ก็คือเปิดให้ชมตัวจริงเนี่ยเป็นครั้งแรกในโลกแม้ว่าอินเดียจะเปิดแบบออนไลน์ไปแล้วครับ และผมได้พูดคุยกับทางผู้ใหญ่ของ Royal Enfield นะครับ น่าจะมีการทดสอบในช่วงเดือนหน้า ยังไงก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ติดตามเรากันด้วยเลยนะครับ ทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย ส่วน facebook.com/motorival ก็ขอเพื่อนๆครับ เข้าไปกดไลค์และติดตามแบบ See First เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ